ครอบครัวของฉัน มีกันมากหลาย ปู่ย่าตายาย มากมายดูแล ยังมีอีกหนอ คุณพ่อคุณแม่ คอยดูคอยแล รักแท้ห่วงใย สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนของครูออสกับหน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวสุขสันต์นั่นเองนะวันนี้จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของสิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัว เอาละค่ะสิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัวนะคะที่เราทุกคนทุกบ้านจะต้องมีนะคะก็มีอยู่4ปัจจัยนะคะเราเรียกว่าปัจจัย4นะคะถ้าเราไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะไม่สามารถดำเนินชีวิตหรือว่ามีชีวิตที่ สุขสบายหรือว่า ราบรื่นได้นะคะสิ่งข้อแรกก็คืออันแรกก็คือ อาหารนะคะสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยก็คืออาหาร นะคะถ้าเราไม่ได้กินอาหารเราก็จะเป็นยังไงคะลูก แน่นอนนะคะถ้าเราไม่ได้กินอาหารเนี่ยเราก็จะ ไม่เจริญเติบโตนะคะเจ็บป่วยง่าย ร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าขาดสารอาหารใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราทุกคนในครอบครัวเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับอาหารและอาหารก็จะต้องเป็นอาหารที่ดีและมีประโยชน์ด้วยนะคะลูกต่อไปอันที่สองนะปัจจัยที่สองก็คือที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยก็คือบ้านของเรานั่นเองค่ะเด็กๆคะถ้าเราไม่มีบ้านเราก็ไม่มีที่นอนไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กินใช่ไหมคะเมื่อเรามีบ้านบ้านเราก็ใช้เป็นที่กันแดดกันฝนนะปกป้องภัยอันตรายต่างๆนะคะ ต่อไปอันที่3สิ่งจำเป็นอันที่3ก็คือ เครื่องนุ่งห่ม นะคะลูกเครื่องนุ่งห่มก็คือเสื้อผ้านั่นเองค่ะเด็กๆค่ะคือเสื้อผ้าที่เราเอาไว้สวมใส่ปกปิดร่างกายให้ความอบอุ่นนะเด็กๆลองนึกภาพนะคะถ้าเราไม่มีเสื้อผ้า ถ้าเราไม่ได้ใส่เสื้อผ้าไม่ได้สวมเสื้อผ้า จะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ ดังนั้นแล้ว เครื่องนุ่งห่มหรือว่าเสื้อผ้าเนี่ยก็มีความจำเป็นมากๆเลยนะคะ อันที่ 4 ก็คือยารักษาโรคนะยารักษาโรคเมื่อเราเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ย เราก็ต้องใช้ยาเพื่อรักษาเพื่อบำบัดโรคเหล่านั้นให้หายไปนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัวนะคะมันเขาเรียกว่าเป็นปัจจัย 4 ประกอบไปด้วย 1 อาหารนะคะ ที่อยู่อาศัยหรือบ้านนะเครื่องนุ่งห่มหรือว่าเสื้อผ้านะคะแล้วก็อันที่ 4 ก็คือยารักษาโรคนะลูกนะแล้วก็ทีนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มีความจำเป็นกับทุกๆครอบครัวเลยนะสมัยนี้นะคะ สิ่งที่จำเป็นเราเรียกสิ่งนี้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะนั่นก็คือ อะไรล่ะตู้เย็นนะเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายนะคะตู้เย็นหม้อหุงข้าวทีวีใช่ไหมคะลูก พัดลมแอร์อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีความจำเป็นสำหรับทุกคนในครอบครัวเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยานพาหนะนะคะหรือว่ารถที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีไม่ว่าจะเป็น รถยนต์นะรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ครูออสเชื่อว่าทุกๆบ้านเนี่ย บ้านของเด็กๆทุกๆคนเนี่ย มีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วนะคะสิ่งที่เราเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ยานพาหนะนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าก็อย่างที่ครูออสบอกไปตู้เย็นพัดลมทีวีหม้อหุงข้าวเครื่องทำน้ำอุ่นใช่ไหมคะไมโครเวฟอะไรต่างๆเหล่านี้ก็มาเสริมมาช่วยให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะมีความรวดเร็วมากขึ้นเนาะแล้วก็ ยานพาหนะนะคะรถเมล์รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานนะคะอันนี้ก็คือเราเรียกว่ายานพาหนะนะเวลาเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วที่จะ เดินไปมันช้าใช่ไหมคะลูกเราก็มี สิ่งอำนวยความสะดวกที่เราเรียกว่ายานพาหนะเนี่ยนะคะเป็นเครื่องช่วยให้เราได้เดินทางได้รวดเร็วสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้ววันนี้ครูออสก็เหมือนเดิมเตรียมให้เด็กๆแล้วนะคะตัวอย่างเนาะ ปัจจัย 4 ทั้งหลายนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ ตัวอย่างของสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะคะครูออสก็เตรียมมาให้เด็กๆของครูออสได้ดูแล้วนะคะเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจให้กับเด็กๆได้มากขึ้น เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะลูก เยี่ยมมากเลย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยจ้า
สิ่งที่จำเป็นต่อบุคคลในครอบครัว สิ่งที่จำเป็นต่อบุคคลในครอบครัวที่เราขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือ ปัจจัย 4 นั่นเอง ปัจจัย 4 มีอะไรบ้างคะ มีบ้านหรือที่อยู่อาศัยจำเป็นไหมคะ บ้านเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ต่อไปอาหาร เราทุกคนต้องกินอาหารนะคะ อาหารก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราขาดไม่ได้นะคะ ต่อไปเครื่องนุ่งห่มหรือเสื้อผ้านั่นเอง เราทุกคนต้องใส่เสื้อผ้านะคะ สุดท้ายยารักษาโรค เวลาที่เราไม่สบายเราก็ต้องกินยาเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นยาก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราขาดไม่ได้นะคะ
ความรักและความเอาใจใส่ที่สมาชิกในครอบครัวมีให้กันเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากนะคะ ก็จะทำให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวมีความสุขนั่นเอง
เอาละค่ะ เป็นยังไงคะ เด็กๆได้เห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆก็รู้แล้วก็เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัวที่เราเรียกว่าปัจจัย 4 นั้น มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆลองไปสำรวจดูนะว่าบ้านของเด็กๆเนี่ย มี ปัจจัย 4 ตามที่คุณครูให้ดูไหมนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ตามที่คุณครูให้ดูหรือเปล่านะคะฝากไว้นะ แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้ครูออสอยากจะฝากเด็กๆ แล้วก็รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ สิ่งนั้นก็คือการดูแลรักษาตัวเองนะคะ ให้ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 นะคะ เพราะว่าบ้านเราตอนนี้ก็ยังมีการระบาดอยู่นะคะ ยังไม่จางหายไปไหนเลยนะคะ ยังมีคนติดเชื้ออยู่เรื่อยๆนะคะ สิ่งที่เด็กๆทำได้คืออะไรคะลูก ครูออสย้ำอยู่เสมอนะคะ ไปที่ไหน ออกนอกบ้านต้องไม่ลืมสวมแมสหรือสวมหน้ากากนะคะ ออกไปข้างนอกกลับมาปุ๊บล้างมือนะคะ จะให้ดีก็อาบน้ำเลยนะ อาบน้ำสระผมชำระร่างกายให้เรียบร้อยนะคะ เสื้อผ้าที่เราใส่ออกไปเนี่ยก็เอาไปซักให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไม่ไปในที่ที่มีคนพลุกพล่าน มีคนเยอะๆนะคะ ห้างสรรพสินค้า ตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกถ้าเด็กๆเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ คุณครูทุกๆคนมีความห่วงใยในเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ อยากให้โควิด-19 หายไปไวๆเนาะ เราจะได้มาเจอกัน เอาละค่ะวันนี้ครูออสก็ต้อง เจอกับเด็กๆเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะเราก็จะมาเจอกันอีกนะคะอาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรเด็กๆก็ต้อง คอยติดตามนะคะอย่าลืมมาเรียนกับครูออสนะคะเราไม่ได้เจอกันที่โรงเรียนแต่เราก็สามารถเจอกันได้ในคลิปวิดีโอนะคะขอให้เด็กๆเนี่ยดูคลิปด้วยนะคะลูกและเด็กๆก็จะได้รับความรู้นะคะสำหรับวันนี้ครูออสไปแล้วสวัสดีค่ะ